อ่าเกม pressing แต่ข้างบนเนี่ย
จะหนักกว่าด้วยไหมพี่
อืมก็ไม่อันนี้ก็อันนี้ก็ต้องดูว่า
เออ
เขาจะทำยังไงบริหารยังไงให้โรนัลโดเล่นเกมรับ ด้วยความเข้มข้นมากกว่าเดิม
อืม
อืม
เดี๋ยวมันก็กลับไปอีหลอบเดิมหรือเปล่าเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า คือคือซูเปอร์สตาร์แน่นอนว่าเขาเขาคงไม่ไม่ ไม่ happy กับการที่จะต้องวิ่งไปรับไปถึง box to box เหมือนสมัยก่อนไม่ใช่
อืมอืมอืม
ใช่ไหมสมัยก่อนนี่คือมาใหม่ๆเอาโหโรนัลโดนี่คือ
เอาได้วิ่งดีแฮะ
ถ้าไม่ถ้าไม่มีถ้าไม่มีเส้นขีดเนี่ยไม่รู้ว่าเส้นออกไหนก็วิ่งถึงงั้นน่ะเพราะนั้น
อืม
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า สิ่งที่กังวลสำหรับโรนัลโดปีหน้าก็คือเทนฮากจะวาง positioning ของโรนัลโดแบบไหน
ยังไง ครับ
จะเป็นตัวเป้า หรือจะเป็นตัวริม
อืม
อ่า ระบบแน่นอนว่าถ้าเข้ามาจากอาแจ็คก็สี่ สี่ สาม สาม
ครับ
เพราะฉะนั้น โรนัลโดอาจจะตัวตัวบนจริง แต่ก็ต้องมีอากัปกิริยาของการเล่นเล่นเกมรับเป็นคนแรก อาจจะอาจจะใช้คำว่าเอ่อพยายามแล้วกันแน่นอนว่าเขาอาจจะไม่ชอบแต่ว่าไอ้ตัวริมเส้นตัวเนี้ย
เออ
ต้องเก่ง ตอนนี้แมนยูมีหรือยังอ่า
อ่ะ
อืม ตอนนี้
มาที่มีอยู่เป็นไงพี่ที่มีอยู่ที่มีอยู่ไม่ไหวใช่ไหม
มันเงียบ ก็มันก็ไหวแหละก็อยู่ที่วิธีการไงวิธีการในการพูดคุยกันก่อนว่าอ้าวณณนาทีเนี้ยถ้ามองกันถึงดีเดย์เอาไม่ได้มองวันที่สิบสองสิบสองแดงเดือดก็มาซีซั่นหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเกมอยู่แล้วก็จะเห็นรูป
ครับ
อืม
โฉมว่าผู้เล่นเนี่ยจะมาทันสิบสองไหมผู้เล่นใหม่
ครับ
อืม
อ่าอ่าอันนี้อันนี้ก็คือนับจากนี้ไปอีกยี่สิบวันให้ให้เต็มที่เลยถึงไหมไม่ถึง
ครับ
ไม่ถึงไม่ถึงเลยสองอาทิตย์
สิบห้าวัน
ไม่ถึงไหมพี่
สองอาทิตย์สองเอาประมาณอาทิตย์ประมาณห้าวันครับ
สิบห้าวันสิบห้าวันเนี่ยจะจะมีใคร จะมีใครมาเสริม
โอ้
แล้วปรับตัวได้ยัง อ้าวถูกไหมแล้วก็นับต่อไปอีกอีกเอ่ออีกหนึ่งเดือน ซึ่งตัวใหม่มา
อืม
อ่ะผมก็เชื่อว่าถึงวันที่สิบสองก็ยังยัง ยังมองไม่เห็นเงาตัวใหม่นะ
ครับ
อืมน่าจะยังว่ะพี่สิบสองอาทิตย์เองอะมา
อืม
ตอนนี้มันมี
ก็คงไม่ได้แบบว่าลงมาเลยเล่นอะไรเยอะแบบเล่นนิดหน่อยอืม
อืม
อืม
ตอนนี้ก็มีข่าวกับไอ้แฟรงกี้เดยองก็มีเอริกเซนด้วยพี่
ก็ อืม
เอริกเซนนี่ก็เขาบอกว่าตอนนี้เหลือแค่นักเตะมันโอเคหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อืม
แต่ดูเอริกเซนบอกว่าอยากอยู่ลอนดอนต่ออะ
อืม
แค่นั้นแหละ
เออ แต่เขาก็ยังมีความหวังนะอีแมนแมนยูเองแล้วก็แฟนแฟนแฟนก็ยังมีความหวังว่าอีริกเซนก็น่าจะเออ น่าจะปาแมนยูแหละ
อืม
ผมว่าอีริกเซนรอดูรอบ้างว่าจะแบบได้ตัวอื่นมาด้วยอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
หรือเปล่าถ้าแบบมีแค่ชุด
ผมว่าระดับระดับอีเซนไม่ไม่ได้ไม่ได้มองไม่ได้มองเรื่องเรื่อง เรื่องการมาทีมใหญ่แล้วตอนนี้ผมว่า
อืม
มันการเล่นให้สบายใจผมว่ามันเป็นเรื่องที่ที่
ต่อเนื่องนะพี่อืม
เออเขาเขา เขาก็ ผ่านตรงนั้นมาแล้วอะ มันผ่าน
แล้วก็อย่างว่า
เออก็
จุด เกือบตายมาแล้วมันก็คิดว่าเออผมเท่าที่ผมเห็นนะตอนที่เขาเล่นแบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยคือ
อ่า
เหมือนลักษณะเขาเล่นสบายเล่นรู้สึกสนุกกับกับตรงนั้นน่ะ
อืมอืม
อ่า
ไม่จำเป็นต้องเขาไม่จำเป็นต้องเป็นซูเปอร์สตาร์ก็เป็นใครก็ได้เป็นที่เล่นบอลอย่างอย่างสบายๆไม่ต้องมานั่งแบกความกดดันอะไรมากมาย
อืม
ซึ่งมันมันอาจจะมองแบบนั้นแล้วนะผมว่านะ
ครับ
ครับ
อืม
อืมก็เหมือนนี่ไงพี่ท็อปเหมือนตัวดาร์บี้อ่ะที่ ที่ไปอยู่พาเลซอ่ะ
อ่า
อายุสิบแปดอ่ะมีข่าวแมนยูด้วยไม่เอามาแมนยูพี่เตี้ย
อืม
เออพอรู้ว่ามาแมนยูไม่ได้เล่นแน่ไม่ได้เล่นแน่นอน
ก็ อ่าก็ ก็ก็ส่วนหนึ่งก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่านักฟุตบอลบางทีการย้ายมาทีมใหญ่
เออ
มันก็จะเข้าลูปเดิมก็คือเอ้ยยังไม่ถึงเว้ยปล่อยยืมอ้าวคราวนี้
ครับ
นักเตะบางคน ไม่ต้องไม่ต้องเมืองนอกหรอกเมืองไทยนี่แหละนักเตะบางคนมีมีเป้าหมายว่าโอ้ยจะขึ้นแล้วไปจะขึ้นจะขึ้น ถูกยืมปุ้มเปี้ยว
อ๋อ
คือคือ มัน เมนทัลมันไม่ได้
ครับ
พอมันพอรู้สึกมันผิดหวังปุ๊บมันเอาไม่อยู่ไง
อืม
พอเอาไม่อยู่ปุ๊บอ่าแน่นอนว่าทุกคนบอกเฮ้ยมันซุปเปอร์สตาร์มันได้แน่ๆพอมาถึงปุ๊บ
เออ
ตันตันเสร็จปล่อยยืมอ่ายืมฤดูกาลหนึ่งกลับมารวมเหมือนอย่างเงี้ยเหมือน pre-season กลับมารวมเสร็จอ่าไปอีกแล้ว
อืม
คราวนี้พอไปครั้งที่สองครั้งที่สามนี่นะ ผมบอกได้เลยว่าเตรียมตัว
อืม
ไม่รอด
เฮ้ยแต่มีเชลซีเนี่ยพี่ดี เชลซีไงที่ว่าเวลาปล่อยยืมแล้วผู้เล่นมาทีมใหม่แล้วแบบเอ้ยดูดี
อืม
นะทั้งอย่างที่ตัวที่พี่เตี้ยชอบอะที่อยู่เซาท์แฮมป์ตันอะใช่ไหม
อ่าไอ้กองกองหน้ากอง
โบย่าโบย่า
อ่าโมย่าก็ดี
หน้าโบย่า
โบย่าแล้วก็มีอะไรกาลาเกอร์ใช่ไหมเออใช่ไหมแต่ทีมอื่นเนี่ย
ไอ้กาเลเกอร์ก็ดี อ่า คือ คือมันมันก็อยู่ที่มันก็อยู่ที่นโยบายสโมสรก่อน แน่นอนว่าไอ้เด็กที่ไปอ่ะเอ้ยถ้ามึงดีจริงๆเนี่ยกลับมาเล่นอยู่แล้วแล้วมันเล่นจริงๆอย่างเมสันเมาส์อย่างเงี้ย
อืม ครับ อืมอืมใช่
ถูกป่ะ อ่ามันไปปุ๊บแล้วกลับมาอ่ามันได้มันดีจริงๆมาเล่นอ่ะก็เห็นภาพชัดไงแต่กลับมาถึงปุ๊บอย่างมารวม pre-season เสร็จอ่าไม่ได้ไปอีกแล้วแล้วแล้วซื้อมาเยอะมันก็ทำให้เบียดไอ้พวกนี้หมดน่ะ
ครับ
อืม
อ่ามันก็มันก็เป็นเรื่องของหยินและหยางอ่ะต้องให้คู่กันไม่งั้นไม่งั้นเด็กบางคนอย่างที่ผมเรียนก็คือพออดิจูดบอกโอ้โหมีคนบอกเยินยอมากเก่งมากเดี๋ยวขึ้นแน่อ่าปล่อยยืมไปเสร็จปุ๊บคราวนี้ ไปไปเป๋ที่นู่นซะ จบแล้วบาง
อืม
อืม
คนก็เป๋ปีแรกเลยก็มี
ครับ เออนี่แหละก็อย่างที่เราเอ่ยไปเนี่ยอย่างแต่ส่วนใหญ่ก็มีแต่เชลซีนะทีมอื่นเนี่ยเวลาโดนปล่อยยืมไปอ๋อมีดี
เออเด็กเด็กเชลซีเยอะ
เออ
เยอะมาก
ดีนะเด็กเชลซีใช้ได้แต่ซิตี้ก็ไม่ค่อยเห็นโดดเด่นเท่าไหร่อย่างแมนยูก็มีดีเฮนเดอร์สันไงที่ไปแล้วดี
อืม
อ่าอย่างอย่างลิเวอร์พูลเห็นชัดเนี่ยมีไหมล่ะมีไหมตัวอย่างน้อยนะ
แต่พอกลับมาก็
น้อย
ไม่มีพี่ไม่ไม่ค่อยไม่มีเดี๋ยวไม่มี
น้อยมาก น้อยมาก
ก็มีพอได้แค่ตอนนั้นนะฮะรีวิวสันน่ะเล่นดีกับทีมที่ยืมไปแต่พอกลับมา pre-season เนี่ยพี่เตี้ยบอกอะพอ pre-season แล้วมันสู้บนเบียดคนอื่นไม่ได้ไง
อืม
มันก็เลยต้องไปไงนั่นอ่ะที่ที่ดูดีที่สุดนะเด็กยืมของลิเวอร์พูลที่แบบดูดีหน่อยก็แฮร์รี่วิลสันนั่นแหละ
อืม
ตัวเวลส์อ่ะ
อืม
เออแต่พอมันพอเจอชุดใหญ่แล้วมันเบียดไม่ไหว
อืม
อืม
เออก็ต้องไปย้ายทีมไปนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะเตียงงชวนคุย
ครับ
สัปดาห์หน้า มีแน่นอนพี่ผมจะหาแฟนเชลซีมาให้พี่
อืม
อ๋อเดี๋ยวเผื่อใครไม่รู้ว่าเกเกเรตเบลย้ายไปอยู่
ไล่หามาเลย
แอล เอ เอฟ ซี นะ
อ๋อ
อ่าใช่ใช่ใช่
จากไอเอ็มโล
โอ้นั่นแหละไปพีคที่นั่น
ค่าเหนื่อย
ไป เอ็ม แอลเอสเฉยเลยน้อยกว่า
ค่าเหนื่อย ค่าเหนื่อยลดลดโรงพยาบาลเลยนะแต่เขาก็อย่างที่เขาบอกอย่างพี่เตี้ยบอกอ่ะก็ไม่ได้สนใจเรื่องค่าเหนื่อยแล้วสนใจจะไปแบบ
มา
อืม
เหมือนไปชิลที่ไปหาสนามกอล์ฟเล่นมากกว่าไปเกเรตเบลอ่ะ
ใช่
คือไปวอร์มตัวเองด้วยไงเพราะต้องเล่นบอลโลก
ไปเล่น
เวลอะ
อืมใช่
เล่นบอล
อ๋อ
ใช่
โลก
จะได้ไม่กรอบมากใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ไปอยู่นู่นด้วยจะได้ไม่ต้องกรอบมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่กรอบหรอกผมว่าไม่มีคนเอา
<laughs>
มันสู้ข้าเหนื่อยไม่ไหวด้วยแล้วก็ไปนู่นก็ถือว่าโอเคมาเจอเกมที่มันแบบไม่ไม่หนักมาก
เออ น้ำ น้ำกอล์ฟสวยด้วย
แล้วก็
อืม
อเมริกา
ใช่โอเคเลย
อ่ากอล์ฟสวยแล้วเมื่อไหร่ตีกอล์ฟฮะพี่เตี้ยฮะ
<laughs>
อ๋อลำบากแล้วครับตอนนี้
ลำบากนะลำบากลำบาก
กำลังกำลังเข้านั่งงาน
เอา วันที่นี้ขอบคุณ
นะ
ขอบคุณนะทุกท่านส่งเข้ามาทักทายกันนะครับก็
ได้ครับ
มีอะไรสอบถามแล้วก็ส่งเข้ามาที่เพจเตี้ยง้วนชวนคุยได้นะครับอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตัด ย้อนหลังแบบ YouTube ดูกันสั้นๆง่ายๆให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับวันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ